ครับจากจังหวัดเชียงรายกลับมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของสำนักพัฒนาพิงคนครพร้อมเยี่ยมชมการท่องเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ คุณผู้ชมครับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ และคณะได้เดินทางมา เยี่ยมชมการบริหารจัดการของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ใครมาเชียงใหม่ก็ต้องไปนะฮะ
ค่ะ
ที่มีการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับโดยการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่และเพิ่มกิจกรรมให้บริการหลากหลายรับรองนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสตลอดทั้งปี มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็มีกิจกรรมทั้งท่องเที่ยวโลกเสมือนจริงกิจกรรมคาวบอยโชว์การแสดงเสือ โดยเฉพาะเสือโคร่งสีทองครับเป็นหนึ่งในสัตว์ที่หายากของที่นี่เลยนะครับ
อืมสวยมากเลยค่ะ
การแสดงโชว์ของนกสัตว์นักล่าหลากหลายสายพันธุ์ครับและก็การแสดงของสัตว์อีกต่างๆมากมายซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่จะช่วยสร้างการท่องเที่ยวให้มีความสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ทั้งนี้ค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะว่าเป็นองค์กรที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยงบประมาณจากภาครัฐสามารถจะผ่านวิกฤตต่างๆมาได้โดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการบริหารจัดการที่ดีโดยหวังให้เป็นการท่องเที่ยวที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นและน่าค้นหาในระดับโลกค่ะซึ่งจะช่วยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศพร้อมทั้งเป็นต้นแบบการท่องเที่ยวที่สร้างความสุขแก่ประชาชนและเป็นการจุดประกายให้กับแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายพื้นที่ให้สามารถพึ่งพาตนเองและสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นค่ะ
อืมนะฮะไฮไลท์ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับคือการนั่งรถรางเนี่ยแบบนี้เนี่ยเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรกรงของสัตว์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเข้าไปในพื้นที่เลยนะคะได้ชมสัตว์แบบใกล้ชิดอ่า
เออ นะฮะ แล้วก็บางชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะป้อนอาหารได้นะครับเช่นยีราฟเช่นม้าลายเนี่ยฮะสามารถป้อนอาหารได้ก็คือแบบเป็นไฮไลท์ของเขาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใครเข้าไปก็อย่าส่งเสียงดังค่ะน้องสัตว์เขาขี้ตกใจ
ครับ ครับอ่ะ